สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม ทุกคนทุกท่านครับ สวัสดี ชมรมคนรักเลื่อยยนต์ วันนี้ครับผม เราจะมา นำเสนอความรู้เล็กๆน้อยๆครับผม มาฝากกันสำหรับมือใหม่ ที่กำลังหัดเล่นเลื่อยยนต์ ที่ถามกันเข้ามาว่า ทำไม เขา จึงใส่บาร์กลับด้านครับนี่ มัน มี คำตอบอยู่ในตัวมันอยู่ครับ ทำไมใส่บาร์กลับด้าน ทำไมเขาไม่ใส่ ตัวหนังสือเรียง แบบนี้แบบนี้ครับทำไมเขาใส่กับหัวกับหาง ประมาณนี้ครับผมสำหรับข้อข้องใจสำหรับ มือใหม่ สำหรับมือเก่าหรือมืออาชีพเขาก็ รู้ครับผมว่าทำไมเขาใส่กลับด้านกับ กลับลงบ้างกลับหัวขึ้นบ้างกลับหัวลงบ้าง ครับผมอันนี้ก็ผมก็ได้ ความรู้จาก พี่ๆเลื่อยยนต์ในหลายช่องเหมือนกันที่แนะนำกันเข้ามา ว่าเหตุผลทำไม ถึง กลับหัวเลื่อยยนต์ กับหัวบาร์ ทำไมถึงกลับหัวบาร์ ในในลักษณะแบบนี้ ทำไมไม่ตั้งขึ้น ตัวหนังสือตั้งขึ้นหรือเขารีบ ไม่ใช่ครับผมมีคำตอบและประโยชน์ ของมันอยู่ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ว่าทำไม นี่ครับมาดูกันเลยว่าทำไมเขาใส่กับหัวแบบนี้นะครับ เพราะเวลาเราตัดไม้นะครับผมอันนี้เป็นบาร์เก่า เวลาเราตัดไม้ ตรงโซ่นี้ครับ ตรงซี่โซ่ตรงโซ่นี้มันหย่อนมันยาน ตรงโซ่นี้มัน สามารถ เรียกว่ามันขยับได้มันหย่อนนิดนึงเนี่ย เวลาเรากระทบไม้ครับ ว่าเราตัดลงไปเนี่ย ตัวบาร์ตัวข้างล่างตัวนี้ครับผมมันจะรับ รับโซ่ ทำให้ดูครับ นี่ครับจะเป็นแบบนี้ครับ เวลาเรา ตัดไม้โซ่มันหย่อนแบบเนี้ย ตัดไม้ ตัวนี้ เราไปถูกกับไม้ตัดไม้ตัวนี้เป็นที่ตัวรับไม้ ตัวกระแทกครับตัวนี้รับแรงกระแทกพอกระแทกบ่อยๆกระแทกนานๆตัวบาร์ตัวนี้ครับผมเหมือนแบบเนี้ยมันจะสึกตรงเนี้ยมันจะสึกถ้าเราตรงตรงนี้รับรับไม้บ่อย ตัวนี้ก็จะสึกถ้าเราตรงนี้รับไม้บ่อย ตัวนี้ก็มันจะสึกจะสึกเป็นหลุม เป็นหลุมนิดนึงครับ อันนี้ก็นั่นแหละ ผมก็จะเปลี่ยนทางเลยเนี่ยเห็นไหมครับถ้าเปลี่ยนทางนี้ตัวนี้ก็จะเป็น เป็นรอยครับตรงนี้ก็จะเป็นรอยเหมือนกัน แล้วก็ต้องเปลี่ยนบ่อยๆครับสลับข้างบ่อยๆ เพื่อไม่ให้มันเป็นร่อง เพื่อไม่ให้มันเป็นในหลุม ก็สังเกตว่ามันเป็นหลุมไหมครับเราต้องเอียงดูไง ถ้ามันเป็นหลุมเราก็แต่งเอาหินเจียแต่งหน่อย ถ้าเราไม่แต่งก็ มันจะทำให้โซ่เราวิ่งไปแล้วเราตัด มันกระตุก มันกระโดดครับ มันกระโดดบ้างแล้วก็โซ่ โซ่หลุดบ้างครับ โซ่มันจะหลุดออกจากบาร์เลย ถ้าเราสลับไปสลับ สลับข้างข้างนี้บ้างข้างนี้บ้าง ก็จะทำให้บาร์เราสึกน้อยแล้วก็ใช้ไปได้นาน ถึงว่าเราไม่กลับด้าน มันก็จะสึกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับ แล้วตรงนี้มันก็จะไม่สึก เพราะตรงนี้มันเป็นตัวตัวบน ตัวนี้เป็นตัวรับแรงกระแทกที่เราจะตัดไม้สมมติว่าไม้ก้อนใหญ่ๆเราลงไว้ รับแรงกระแทกตัวนี้ก็จะสึก ฉะนั้นเราก็ต้อง กลับ กลับด้าน กลับด้านเสร็จ ตรงนี้ ก็รับแรงอีกรับแรงอีกตัวนี้ก็สึก ก็หิเกียร์เกียร์เกียร์หน่อยๆก็ใช้ได้อีกครับ นี่คือเป็นผลว่าทำไม เราถึงกลับหัวบาร์ ลง หรือกลับหัวบาร์ขึ้น ก็เพราะ นี่แหละครับ ทำให้บาร์เราเป็นหลุมข้างเดียวครับถ้าเราตัดข้างเดียวเราไม่ เราไม่กลับ มันก็จะเป็นหลุมเป็นหลุมหลุมข้างเดียว บาร์มันก็เสีย แต่ถ้าเรากลับบ่อยๆหรือ เราใช้งานวันหนึ่ง วันนี้ใช้ข้างนี้เราตัดข้างนี้ อีกวันเรามากลับด้าน ข้างนี้ลงบ้าง นี่ครับพอดีมันจะทำให้บาร์เราไม่สึกเร็วไม่เสียเร็ว เราก็จะตัดไม้ได้ ง่ายสะดวกและสนุก นี่ก็ ทำคลิปครับผมสำหรับมือใหม่นะครับผมที่กำลังศึกษาความรู้ หลายๆอย่างบวกรวมกัน ผมก็ไม่ได้เก่งครับผมผมก็ศึกษาจาก พวกพี่ๆหลายช่องเหมือนกันก็แนะนำมาหรือดูว่าทำไมบาร์ถึงสึกถามเขาทำไมบาร์ถึงสึก บาร์สึกเราแก้ยังไงประมาณนี้ครับ สำหรับพี่ๆนะครับผมมืออาชีพหรือช่างก็ มีความรู้อะไรที่เป็นประโยชน์ครับผมสามารถ แนะนำใต้คลิปครับผมเพื่อเป็นแนวทางและความรู้เกี่ยวกับ คนรักเลื่อยยนต์และก็มือใหม่ที่กำลังหัดเล่นเลื่อยยนต์อยู่ก็จะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ สำหรับคลิปนี้ครับผมก็ขอฝากก่อนจากฝากกดติดตามกดไลค์ให้เป็นกำลังใจกัน แล้วก็กดแชร์ ให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ ต้องลาจาก กันไปพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ